เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายนายเทพฤทธิ์ ฤทธิณรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมส่งเสริมบทบาทผู้นำตามธรรมชาติ ในโครงการและสร้างเครือข่าย เพื่อการพัฒนาชุมชน โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง โดยมีนายสุรพล อริยปัญโญทัย ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง นางสาวหนึ่งปริญญาอินวิเศษ ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานชุมชนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตอนบน และผู้อยู่อาศัยในโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้องเข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ท จังหวัดนครนายก
วันนี้การแข่งชาติโดยฝ่ายฟื้นฟูเมืองนะครับได้นำชาวชุมชนทุ่งสองห้องนะครับจำนวนร้อยคนนะมาอบรมส่งเสริมบทบาทผู้นำธรรมชาติกับการพัฒนาเมืองนะครับก็สืบเนื่องจากโครงการ ทุ่งสองห้องนะซึ่งเป็นโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อยซึ่งก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าปัจจุบันก็สี่สิบเอ็ดปีแล้วก็สภาพอาคารก็ทรุดโทรมตามอายุของอาคารนะครับการแข่งชาติก็เล็งเห็นความสำคัญในการฟื้นฟูเมืองนะดังนั้นเราได้นำผู้นำตามธรรมชาติเนี่ยและผู้นำชุมชนเนี่ยมาอบรมประมาณร้อยคนให้มีความรู้ในกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อชาวชุมชนเนี่ยได้แก้ปัญหาได้วางแผนร่วมกันและได้รู้จักกันเพื่อที่จะยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนให้น่าอยู่ทั้งด้านมิติด้านสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพและด้านเศรษฐกิจ
ดิฉันคิดว่าทุกคนนะคะที่ในแฟลตเคหะทุกสองห้องนะคะพร้อมที่จะเป็นผู้นำได้ผู้นำตามธรรมชาติด้วยจิตสมัครใจด้วยจิตอาสาที่จะร่วมมือกันเป็นผู้นำค่ะพวกเราได้ความรู้มากมายจากอาจารย์ที่มาแนะนำนะคะมาสอนพวกเรา มาบอกกล่าวพวกเราในเรื่องที่ว่า เราจะทำอย่างไรที่จะมีความสามารถในการที่จะกลับไปแล้วไปบอกกล่าวให้กับชุมชนที่ไม่ได้มานะคะคนที่ไม่มีโอกาสมาคนที่เขาติดงานติดอะไรอย่างนี้เราสามารถที่จะกลับเอาความรู้เหล่านี้ไปแนะนำเขาค่ะให้เขาได้รับทราบเหมือนที่เรามาอบรมค่ะ
เราอยู่ร่วมกันน่ะเราควรจะมีความรักความสามัคคีเราต้องความคิดเห็นซึ่งกันและกันเราจะแก้ปัญหาอะไรนะคนเดียวมันทำไม่ได้นะครับเราต้องฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนะมีปัญหาเราต้องร่วมกันแก้ไขและปัญหาถึงจะลุล่วงไปด้วยดีในนามตัวแทนของชาวชุมชนแฟลตการเคหะทุ่งสองห้องนั้นก็ขอขอบคุณนะครับทางการเคหะแห่งชาตินะครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้อย่างน้อยก็จุดประกายให้พวกเราได้สำนึกถึงที่ว่าเราอยู่ร่วมกันเราต้องไปด้วยคณะเราต้องกลายเป็นกลุ่มกลุ่มก้อนเราต้องกลายเป็นเป็นคณะเราต้องระดมความคิดให้กับชาวชุมชนนั้นได้มีจิตสำนึก มีความรับผิดชอบต่อชุมชน เพื่อที่จะทำให้ชุมชนนั้นเดินต่อไปอย่างมีความสุขและความสามัคคีนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ
โครงการอบรมส่งเสริมบทบาทผู้นำตามธรรมชาติ ในโครงการและสร้างเครือข่าย เพื่อการพัฒนาชุมชน โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง จัดขึ้นเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยได้รับรู้และเข้าใจ เกี่ยวกับกระบวนการการมีส่วนร่วม เพื่อขับเคลื่อนโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง สามารถสื่อสารข้อมูลการดำเนินงานเกี่ยวกับการฟื้นฟูเมืองที่ถูกต้อง ให้ผู้อยู่อาศัยในชุมชนได้รับรู้ และรับทราบในทิศทางเดียวกัน ทั้งยังปลุกจิตสำนึกให้ผู้นำมีจิตอาสา มีความเสียสละเพื่อชุมชน รวมถึงเข้าใจบทบาทของผู้นำชุมชนผู้นำตามธรรมชาติ และการทำงานร่วมกันเป็นทีมภายในชุมชน ตลอดจนบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยในชุมชน ให้ดียิ่งขึ้น ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม การอบรมดังกล่าว ได้รับเกียรติจากอาจารย์ประชาพงษ์ สัตยวณิชและคณะ บรรยายให้ความรู้ใน สี่ หัวข้อประกอบด้วย บทบาทผู้นำชุมชน และการสร้างความสำเร็จร่วมกัน หลักการทำงานเป็นทีม เทคนิคการประสานงานในชุมชน และเทคนิคการพูดในที่ชุมชน และผู้นำชุมชน กับการเปลี่ยนแปลงชุมชนในอนาคต รวมถึงได้มีการแบ่งกลุ่มย่อยให้ผู้อยู่อาศัย ระดมความคิดเห็นในหัวข้อแนวทาง การขับเคลื่อนโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง ให้ประสบผลสำเร็จ พร้อมทั้งมีการนำเสนอผลงานของกลุ่มย่อย ซึ่งการแข่งชาติจะนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้องต่อไป
เผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แค่นี้นะคะ ทุ่งสองห้อง